หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับน้องบิงน้องไบร์ทมาเที่ยวข้าวหอมรีสอร์ทนะครับที่นี่เขาค้อแล้ววันนี้เป็นวันเกิดน้องไบร์ทด้วยอายุครบเจ็ดขวบแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปจุดไฟเย็นฉลองวันเกิดกันไหมพ่อแบงค์เตรียมไฟเย็นมาแต่ก่อนอื่นพ่อแบงค์จะพาน้องๆไปดูไฟที่นี่ข้าวหอมรีสอร์ทเปิดไฟสวยมากแล้วพระจันทร์ก็เต็มดวงด้วยนะดูสิทุกคน นู่น
วันสำคัญ
อู้
วันนี้วันสำคัญเหรอพ่อ
เหมือนเขา เหมือนเขาเปิดไฟต้อนรับวันเกิดน้องไบร์ทเลยอะ
ไม่ใช่วันสำคัญวันสำคัญก็คือวันอะไร
ใช่ไหม วันสำคัญของศาสนาเหรอหรือว่าวันสำคัญปีใหม่อันนี้ก็เป็นวันสำคัญของพ่อนะคือวันเกิดน้องไบร์ทไง
หรอ
ใช่ วันสำคัญมีได้ตลอดแหละและนี่ก็คือม้ายูนิคอร์น
โพนี่
ม้ายูนิคอร์นจะมีเขา
พ่อ พ่อดูหนูนะ
ไหนไหน
หนูต้องถอดรองเท้ากัน
ใช่
แล้วก็นี่
โอ้โหยืนบนหลังม้ายูนิคอร์น
ต้องเอาหางมาจุ่มกับ
โอ้โห
ต้องเอาหางทำอย่างนี้พ่อแบงค์ดู
ไหนไหนไหนทำยังไง
ทำอย่างนี้อ่ะ
อ๋อหนูต้องยกหางขึ้นเหรอ
อย่างเงี้ย
อ๋อเพราะชุดหนูมีหางว่าไงครับโอ้โห บินขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยเหรอ
ใช่
ระวังนะระวังตกนะมันจะหวาดเสียวนะ อ้าว เจออะไร อ้าวทุกคน เฮ้ยเราเจอที่เป่าฟอง
ก็หนูบอกว่าหนูบอกว่าพ่อลืมเหรออย่างเงี้ย
เออ ที่บิงบอกอะว่าพ่อลืมไว้ใช่ไหม
ใช่พ่อลืมเหรอ
อ๋อ แล้วมันยังเล่นได้อยู่เปล่า
พ่อก็บอกว่าอยู่บนที่นอนหนูก็บอกว่าไม่มีไม่มีอย่างเงี้ย
อ้าว พ่อก็นึกว่าพ่อเก็บไปแล้ว หูมันยังเป่าได้อยู่เลยอะโอ้โอ้โอ้ โหมันยังเล่นได้อยู่หูดูของไบร์ทดิ หูไบร์ทตรงนี้สวยอะไบร์ทลองทำให้พ่อดูอีกครั้งหนึ่ง โอ้ โอ้ ว่าไงครับบิงบิงมายืนตรงนี้สิตรงนี้สวย โอ้โห
ให้ให้ให้ใกล้ๆโพนี่มาสวยอ่ะให้โพนี่
อ๋อโพนี่ก็จะได้มีฟองใช่ไหมหูไบร์ทเออไบร์ทแกว่งแบบนี้มันออกดีนะ ไม่ต้องเป่าเลยนะแบบเมื่อกี้
ใช่ไหมอ่ะ ใช่
ไหนลองใหม่
มันต้องจับแต่ของหนูไม่เป่าอยู่แล้ว
หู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 โอ้โห มันลอยไปตรงนู้นเลย ดูสิ
ค่ะ
มันลอยลงไปบนภูเขาเลยอ่ะ ทุกคนเราเจอที่เป่าฟองที่เราลืมไว้ดีนะไม่หายไปไหน แล้ววันนี้เราจะมาจุดเรามาเรามาจุดไฟเย็นกันเลยไหมพร้อมไหมครับ
ไฟเย็น
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับไป
พร้อม
โอเคทุกคนมานี่เร็วมานี่เร็วไฟเย็นของเราพร้อมแล้ว หุยเร็วจุดเลย เราจะได้จุดฉลองวันเกิดพี่ไบร์ทแล้วก็ฉลองปีใหม่ด้วย พ่อจะนับถอยหลังเลยนะเราจะนับเขาดาวเลยนะ เริ่มเลยจุดเลยเก้าแปดเจ็ดหกห้า
ให้พี่ใบก่อนเพราะว่าพี่ใบ
สี่ สาม ไม่เป็นไรพร้อมกัน
เพราะว่ามันเกิดพี่ใบ
อ่ะอ่ะอ่ะเก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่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 งศูนย์
ศูนย์
ได้แล้วครับทุกคน โอ้โห โอ้โห นี่ครับทุกคนน้องๆที่เล่นอยู่ทางบ้านนะการเล่นไฟเย็นแบบนี้เราต้องเล่นกับผู้ปกครองนะห้ามไปแอบเล่นคนเดียวนะรู้ไหมครับบิงไบค์
รู้
โอเค
ของหนูใกล้หมดแล้วหนูกลัว
ใกล้หมดแล้ว นี่หมดแล้วมาวางไว้ตรงนี้หมดแล้ววางไว้ตรงนี้ หมดแล้ววางไว้ตรงนี้บิงไบค์
เนี่ย ใกล้
อ๋อใกล้หมดโอเค บาย บายบายบายอุ้ยอุ้ยหมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้ววางไว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวพ่อเก็บไปทิ้ง
เอาอีกได้ไหม
เอาอีกเอาอีกสนุกสนุก
ดึงรอบหน่อย
บิงหลบหน่อย โอ้เก่งมาก สนุกไหมทุกคน
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
สนุก โอ้ติดแล้วติดแล้วติดแล้วโอ
ข้าวห้อมไหนอ่ะ
ต่อไปเราจะเอาไฟเย็นไปให้ไปให้ม้าโพนี่ยูนิคอร์นดู นี่ม้าโพนี่ยูนิคอร์นดูไฟเย็นไบร์ทถือตั้งไว้
ตั้งไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ตั้งยังไงอ่ะ
เออนั่นแหละตั้งแบบนั้นแหละ ตั้งแบบตรงๆก็ได้ถ้าหมดแล้วไบร์ทก็วิ่งเอาไปวางหูบิง บิงบิงชอบตัวนี้เหรอ โอ้โห
เอ๊ะเราชอบทุกตัวแหละ
อ๋อหนูชอบทุกสีเลยใช่ไหมต่อไปถ้าเราจุดติดแล้วเด็กๆตามพ่อมานะเราจะไปตรงตรงนี้ มาไปตรงโน้น โอเคตรงนี้จะได้สวย หูสวยเลยไบร์ท โอ้ นี่ครับไฟเย็นของน้องไบร์ท โอ้
เออ
โอ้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 
พ่อหนูกลัว
ไม่ต้องกลัว
หนูจะว่าเออวงกลมแล้วก็จุด
หมดแล้ว
กลมๆจุดๆเลย
ๆปาก ผม
ได้สิเอาให้หมดเลย
แล้วก็ อะไรจมูก แล้วก็ตัว มือมือขาขา ได้แล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เป่าแรงๆ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday พี่ช่วยไปเปล่า
หูดับเทียนแล้วขอให้น้องไบร์ทเป็นเด็กดีมีความสุขเรียนเก่งๆด้วยนะไบร์ท
โอเค
โอเค เราไปดูม้าม้าโพนี่ตัวเก่ากันไหม ไปดูซิว่าตัวเก่ามันเป็นยังไง อันนี้คือตัวใหม่นะเขาซื้อมาใหม่ห้าตัวห้าสีเลยแต่มีตัวเก่าอยู่ตรงนู้นสีเริ่มซีดแล้วอะ ตัวเก่าอะ
ตัวเก่ามีสี่ตัว
ตัวเก่ามีกี่ตัว ไปดูซิ
มีห้าตัวพ่อตัวเก่ามีห้าตัว หกตัวพ่อ
ตัวตัวเก่ามีสี่ตัวเองนี่ไงหนึ่งสองสามสี่
ห้าตัว
ไหนอีกตัวหนึ่ง
นั่นไง
เฮ้ย
อะไร
ตัวนั้นคอมันหักอะ
ใช่ ใช่
ไปดูซิ ดูซิทุกคน <laughs> ทุกคนม้าโพนี่มันมีแบบนี้ด้วยอ่ะ
ใช่
ม้าโพนี่มา มันหักไปแล้วว่าแสดงว่าต้องมีเด็กปีนขึ้นไปแสดงว่าเราไม่เกี่ยวควรปีนเดี๋ยวมันหักแบบนี้หรือไม่มันก็เก่าแล้ว
หรอ
เนอะ ไป อีกอีกสามตัวนั้นคอหักไหม
ไม่ค่ะ ก็ยังคงปกติเหมือนเดิมแล้วก็
อันนี้ยังสวยอยู่ อ๋อนู่นอีกตัวหนึ่งเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ขาหักอ่ะ ใช่ดูสิ ดูขาเขาสิ ขาเขาเป็นแผลอยู่
เป็ด
เป็ดมีเป็ดสามตัวขี่เป็ดไม่ได้
ขอไข่ไม้โทสระอาวอแหวนหอหีบอเอ้ยออ่างมอม้า รอเรือสระอีสอเสือออ่างรอเรือกลานทอทหาร
อ่านว่า
ข้าวหอมรีสอร์ท
เก่งมากอ่านเก่งมากไปดูอีกว่ามีตัวอะไรแปลกๆนู่นตรงนั้นน่ะมันมีตัวแบบว่า ตัวแบบสีสายรุ้งเลยนะ ใช่ไหม
อ๋อแค่แม่
แล้วมัน แล้วมันชื่ออะไรนะ
แค่แม่
แคแบร์เหรอตัวนี้ชื่อแคแบร์เหรอครับทุกคน
ไม่ใช
อ๋อ่เนี่ยตัวนี้ชื่ออะไร
ไม่ใช่อะไร
มันมันมันเป็นสีสายรุ้งอ่ะแล้วก็ไม่มีลูกตาเลย และอันนี้เป็นหมาใส่แว่นอย่างเท่อะ
ใช่อย่างเท่อะ
อย่างเท่อะแล้วตรงนี้ดอกไม้จริงปะ
จริง
อืมของจริงด้วย แล้วตรงนี้อ่านว่าอะไรไบร์ท
มันว่าถึงแล้วข้าวหอมรีสอร์ท
ศูนย์กอเลย
ศูนย์กม
โอเคเราเข้าห้องกันไหม
ศูนย์กลม
เข้าห้องเลยยัง ป่ะเข้าห้องกันนี่คือห้องพักของเราเนาะ ห้องพักของเราจะมองเห็นวิวตรงนู้นเลยใช่ไหม เป็นเป็นวิวแบบไฟไฟถนนอะแล้วก็แล้วก็มีดาวแล้วก็มีท้องฟ้าเราเข้าไปดูในห้องกันครับ ไปเข้าข้างในกันครับ ว้าว งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจช่อง Big Bite ด้วยนะบ๊ายบาย